นี้นะครับและอันนี้นะครับรู้สึกว่าภารกิจดวงจันทร์นะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมกระสวยอวกาศฮะท่านผู้ชมแล้วก็สถานีอวกาศฮะอู้ ปัญญาประดิษฐ์ใช้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับไปปัญญาประดิษฐ์อุ้ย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 ท่านผู้ชมเมื่อกี้มีแบบหน้าช็อตนิดนึง เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมพัฒนาโลกนะครับ Cell to Singularity แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับก็เก็บแต้มมาเหมือนเคยนะครับรอบนี้มีแต้มอยู่ สิบเก้า คิว เอ นะครับแล้วก็มีแต้มความคิดอยู่ที่ หกจุดแปด ที นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันอัพอะไรไปได้ไกลมากๆนะครับซึ่งตอนนี้นะครับแต้มที่ผมต้องใช้เนี่ยจะอยู่ในหลัก B นะครับ สี่สิบหก บี อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะครับใช้เวลาเก็บอยู่หลายวันนะครับมาดูกันว่าเราจะไปได้ถึงไหนอีกนะครับในการดองแต้มแล้วมาอัพให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะครับในความคิดนะครับเราพัฒนานะครับจากยุคหินเนี่ยมาไกลมากๆเลยนะครับโอ้โหโคตรไกลท่านผู้ชมดูดิเนี่ยยุคหินนะครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมานะครับจนถึงยุคคอมพิวเตอร์นะครับยุคที่มีนิวเคลียร์นะครับแล้วนี้ครับก็เป็นยุคของดาวเทียมรัสเซียฮะขึ้นมานะครับเป็นพื้นที่การแข่งขันนะครับนี่ก็เกี่ยวกับเหมือนสงครามเย็นอะไรแบบนี้นะครับและอันนี้นะครับรู้สึกว่าภารกิจดวงจันทร์นะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมกระสวยอวกาศฮะท่านผู้ชมแล้วก็สถานีอวกาศฮะอู้ ต่อไปนะครับรู้สึกว่าฐานบนดวงจันทร์อันนี้มันเลยปัจจุบันเป็นไงเนี่ยปัจจุบันนี้เรายังไม่มีฐานในบนดวงจันทร์เลยครับแต่อันนี้เนี่ย แปดจุดหกสอง ทีนะครับจะเป็นฐานบนดวงจันทร์นะครับแล้วมีเกี่ยวกับอวกาศบนด้านนี้แน่เลยท่านผู้ชมน่าสนใจเรามาดูในส่วนตรงอื่นมานะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมเป็นอ่า graphic interface นะครับนี่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ซี ดี รอม นะครับเกี่ยวกับพวกแผ่น ซี ดี อะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นอ่าระบบอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับมีอีเมลนะครับนี่แล้วก็อินเทอร์เน็ตโลกนะครับมีอินเทอร์เน็ตครั้งแรกนะครับผู้ชมเฮ้ยฉุกเฉินมีโดรนแล้วเหรอตรงนี้มีโดรนฮะอันนี้คือเป็นค้นหาเหมือน Google อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับรู้สึกว่าฉุกเฉินไม่รู้เหมือนกันนะใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า บี อ่ะตอนนี้เรากดได้ทีละ หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เรามีโดรนแล้วนะครับนี่เราอยู่ในยุคแบบปัจจุบันแล้วนะฮะใกล้เคียงปัจจุบันมากๆเลยครับมีโดรนฮะท่านผู้ชมอันนี้นะครับสกุลเงินดิจิตอลคริปโตเหรอท่านผู้ชมคริปโตใช้หนึ่งทีว่ะอันนี้อะไรสมาร์ทโฟนเหรอนี่ไปสมาร์ทโฟนกันฮะแปดโทนี้เครื่องการเรียนรู้เกี่ยวกับพวกการเรียนรู้นะครับปัญญาประดิษฐ์ใช้หนึ่งทีเริ่มจะใช้ทีแล้วนะครับ nanotech นะครับนี่นะครับเราเอาที่มันเป็น B ก่อนนะครับอ่าประกอบเองนะครับคืออะไรวะอะไรคือประกอบเองวะน่าจะเกี่ยวกับ nanotech นะครับอันนี้เป็นลิงก์ครับที่จะลิงก์มาอวกาศอันนี้ครับอันนี้คืออะไรอะลูกกระจอกนะครับ <laughs> ลูกกระจอกมันแปลผิดนะครับได้เป็นเกี่ยวกับโดรนนะครับแล้วก็นี่นะครับอ่าผู้ท่องเที่ยวนะครับใช้สิบสองทีนะครับเกี่ยวกับอวกาศนะครับ อู้น่าสนใจนะครับอันนี้อะไรอะเครื่องยนต์เกมนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับความเสมือนจริงเหรอเหมือนแบบเครื่อง วี อาร์ ที่เหนือกว่า วี อาร์ อีกนะครับใช้ หกจุดเก้า ทีเลยครับตอนนี้เรากดได้หนึ่งร้อยสามสิบกว่า เอ็ม แล้วอะ อู้ไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเรายังไม่ได้อัพอะไรอีกครับที่มันเป็นหลัก B นะผู้ชม B ข้างล่างที่เรายังหลงเหลือมีไหมนะนี่อะไรอะ การคัดสายพันธุ์เหรออู้ เรายังเหลืออยู่ สามจุดแปด ทีนะครับเรายังไปไหนไม่ค่อยได้ท่านผู้ชมอันนี้อะไรอะยาเหรอยานะครับที่เรายังไม่ได้อัพมาดูมาเก็บตกก่อนนะครับมีอะไรอีกไหมนะ ที่เรายังไม่ได้อัพพวกข้างบนนี้นะครับน่าจะต้องใช้แบบเยอะมากๆเลยอันนี้อะไรอะไบโอเทคนะครับนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ที่เหลือใช้ทีเกือบหมดแล้วนะผู้ชมปัญญาประดิษฐ์ใช้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับไปปัญญาประดิษฐ์อุ้ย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 ท่านผู้ชมเมื่อกี้มีแบบหน้าช็อตนิดนึงเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์อะผู้ชมแบบอัพปัญญาประดิษฐ์ปั๊บแม่มีมีการช็อตจืดๆนิดนึงฮะ เราอัพสกิลสกุลเงินคริปโตฮะท่านผู้ชมนี่เราเข้าสู่ยุคคริปโตนะครับคริปโตเคอเรนซีท่านผู้ชมเรากดได้ทีละ ร้อย เอ็ม อะ ร้อย เอ็ม ท่านผู้ชม ร้อย เอ็ม อู้ได้ใช้เวลาไม่นานในการอัพพวกนี้นะครับแต่ให้เรากดให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนานนะครับนานไปนะครับเอาเป็นว่าเราอัพที่เราอัพได้ก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่น ใจใจอัพโหลดนี่คืออะไรอะ เราจะมีปัญญาประดิษฐ์ที่ที่เป็นไอ้นี่หรอ ที่เป็นแบบว่ามนุษย์หุ่นยนต์อะไรแบบนี้เราอัพอันไหนดีก่อนซ้ายหรือขวาครับ อ่าอัพอ่าอันนี้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชม อัพอันนี้ก่อนใจใจอัพโหลดไม่ถึงอัพอัพโหลดเราไปอยู่ในความคิด ใน เอ ไอ อะไรแบบนี้นะครับดูดิ ถ้าเราอัพไอ้แปดร้อยนี้ได้นะเนี่ยเป็นเราที่ได้นะมันก็จะต้องปลดปลดล็อกแบบปัญญาประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมลองไปดูนะครับน่าจะไปได้นะครับ แปดร้อย บี อ่ะตอนนี้หกร้อยนะครับขอใช้เวลาพักหนึ่งนะครับในการที่เราจะไปถึง แปดร้อยสิบ บี นะครับเพื่อจะดูว่ามันจะปลดล็อกอะไรนะครับมันจะปลดล็อกเกี่ยวกับอะไร ตอนนี้แปดร้อยเจ็ด แปดร้อยแปด แปดร้อยสิบแล้วครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่ามันจะปลดล็อกไปที่อะไร โอ้ยเอกภพเหรอ เก้าจุดแปด ทีนะครับรู้สึกว่าเราจะสามารถอัปโหลดนะครับสู่เอกภพด้านบนนี้เป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งฮะโอ้คลิปหน้าเราได้ดูแน่ๆนะครับเกี่ยวกับเอกภพตรงนี้ฮะ นะฮะผมคาดว่าเราน่าจะไปได้หลายอย่างเลยครับการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยฮะเกี่ยวกับอวกาศนะครับแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างตรงนี้หูน่าสนใจมากเลยนะครับใครนะครับที่ดูคลิปนี้มาตลอดนะครับดูในหลาย อี พี จนถึง อี พี นี้ครับ อี พี ต่อไปน่าจะเป็น อี พี ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมต้องไปเก็บไอ้แต้มนี้นะครับแต้มความคิดเนี่ยมาเยอะๆๆๆๆมากๆเลยนะครับเพื่อที่เราจะไปได้ทีละไกลๆนะครับรอบนี้เราก็ถือมาไกลเหมือนกันนะครับในการปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างนะครับ ในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านอยู่นะครับมีคนมาแนะนำว่าพี่ถ้าเกิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะรีนู่นรีนี่อะไรเนี่ยผมอ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลยนะครับใครที่เล่นไปแล้วเล่นเลยไปแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าไปทางไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นอนาคตจะมีอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยเนาะโอเคเราลงมาดูนะครับในการวิวัฒนาการของมนุษย์กันบ้างนะครับผมมีอยู่ สิบเก้า คิว เอ นะครับเราจะสามารถทับอะไรกับมันได้บ้างนะครับรู้สึกว่าเราน่าจะทับอะไรไม่ได้นอกจากอัพมนุษย์ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้แค่นี้เลยอะทำอะไรไม่ได้เลยอะไม่ได้แล้วนะไม่ได้อะ คิว เอ หรอ เราเอามาอัพพวกนี้ได้ปะ เนี่ยอัพพวกนี้ได้เลยครับ อัพพวกระดับ T เนี่ยให้มันเยอะขึ้นได้แค่นี้เลยฮะเฮ้ยปลดล็อกอะไรอะอุ้ยแปดสิบเอ็ด คิว เอ เลยครับ พวกอ่าลดห่างกระดูกสันหลังนะครับมันใช้เยอะมากเลยอะ อู้ ตอนนี้กดได้ทีละยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ ซึ่ง คิว เอ มันมันไปไหนต่อไม่ค่อยได้เลยท่านผู้ชม อ่าเรากดไอ้แต้มนี่ไปจนเกือบหมดทุกอันแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะกดไปให้หมดตรงนี้โอเคหมดแล้ว
你好。
กดทีทีละยี่สิบเอ็ดล้านนะครับอันนี้มันมันสโลว์มากเลยในส่วนตรงนี้ครับสิ่งที่ไปได้ไกลเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของอ่าแต้มความคิดอะไรพวกนี้นะครับเราจะไปได้ไกลมากๆเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้สั้นนิดนึงนะครับเนื่องจากอ่าเราต้องใช้เวลาในการเก็บแต้มนะครับในการอัพไปเรื่อยๆนะครับยิ่งมันยากเท่าไหร่เนี่ยก็จะอ่ายากขึ้นเท่านั้นนะครับใช้เวลาเก็บแต้มนานขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับขอไปออฟไลน์ขอไปเก็บแต้มมาเยอะๆก่อนนะครับแล้วเจอกันที่อ่า อี พี ต่อไปนะครับใครที่ไม่อยากพลาด อี พี ต่อไปเมื่อผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอของท่านผู้ชมเลยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ อี พี นี้มีประมาณนี้สำหรับเกม Cell to Singularity นะครับ อี พี หน้าจะน่าสนใจขนาดไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย